สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not S วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTA V นะครับผม นี้เราก็ไม่มีอะไรมาก มาพร้อมกับจักรยานคู่ใจเราเอาขี่ไม่ได้ด้วย จะขี่ไง อะไรใครนี่ หา ไงเจอใครครับผมลองไปทักทาย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ชื่ออะไรครับ
อันนี้ มาซ่อมรถครับแต่
ครับผม
รถคุณมีไหม รถพังไหม
นี่ไงรถผมนี่ไงจอด
โอ้โห
สองล้อเป็นไงล่ะรถแพงนะนี่
รถประเทศ
รู้ไหม
รถโหดรถโหด
แพงไงนี่ โม้ไปหนึ่งทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดีย
ครับ รถเป็นอะไรครับเนี่ย เอาเอา โอ้โหเสียงเพลงอะไร อ่านไม่ค่อยได้ยินได้ยินแต่เสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ยังไงล่ะ แป๊บ ครับผมเมื่อกี้นี่อยู่ มา เนี่ยรถผมโอ้มันขี่ไม่ได้วะ เป็นอะไรวะเดี๋ยว ซื้อคันใหม่เลย ยุ่งยากเกิน เอา ทางเข้าหายครับผมท่านผู้ชม นี่ไง ลงทิศลงแดนแล้วผม ขายพาหนะเอาอยู่ไหนล่ะทางเข้าโอ้ยงง ไงร้านพาหนะ ดีไป800ซื้ออย่างเดียวคนมัน เงินมันเหลือนะครับ800เอามาทำไร เงินผมเป็นหมื่นนะครับไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ละครับ จักรยานผมซื้อมาอ้าวอ้าวอ้าวใครมายื่นตัดหน้าผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายแล้วหนีเป็นสเต็ปของนักโจร นักโจรเฉยนักปล้น เอาไว้เลยครับ ผมจะไม่มาเกรียนใครครับผมผมจะมาทักทาย คนในเซิร์ฟ นี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ เดี๋ยวไป ขี่รถยานไปกวนเขากันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้ เราจอดอย่างนี้ครับจักรยานเรามัน โนหนึ่งนะครับผมไม่มีรถคันไหนแซงรถผมได้แล้ว เหมือนบั๊ก ไปหาคนแถวนี้ ก็จะหวัดดี <laughs> เข้ามาหวัดดีทั่วเซิร์ฟนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาขึ้นรถไป หวัดดีทั่วเซิร์ฟภารกิจเรา แน่เจอแล้วคนหนึ่งที่ยังไม่หวัดดีไปหวัดดีเขาก่อนนะ อ้าวเขาหายสงสัยเขาซื้อรถ มา นี่ เฮ้ยนี่ไงเจอรถคันหนึ่งครับ ไปหวัดดีเขาก่อน ไปรวยปะแก๊งนี้สายปล้นไหมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ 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 สวัสดีคนรวยครับผมสวัสดีคนรวย
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
เงียบกันนะครับผมหรือว่าไมค์ผมบักอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบโอ้โหซื้ออะไรรถนี่รถถังอะซื้อรถถังอะ โคตรแจ๋ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอาตายคุยกันเฉยสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมล้มครับ
เสียงยานมากเลย
รถถังไหมนี่รถถังไหมนี่ สวัสดีครับ ยานมากเลยเขาบอก แป๊บหนึ่งนะครับ มา ไปหมดแล้วครับผมเราต้องไล่หวัดดีให้ ทั่วเซิร์ฟนะครับผมภารกิจวันนี้เราหวัดดีทั่วเซิร์ฟทั่วทิศแดนไกลครับผม เรายังไม่ได้ไปทำงานนะผมงานของเราก็คือโอ้โหฝาเลี่ยมฝาเลี่ยมนะฝาเลี่ยม ฝาผ่านั่นเอง ไปไหนครับเดี๋ยวผม หาที่ไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนงานกันนะครับผมงานผม ขายหมูเฉยไม่ใช่ขายหมูอะไรเนี่ย จำไม่ได้ นี่ ใช่ที่เปลี่ยนไหมวะผมก็ลืมไปหมดแล้วนะ ไม่ได้เข้าค่อยเข้ามาเลย เปลี่ยนอาชีพก่อน อาชีพผมปลูกสัตว์โอ้โอ้โอ้ ตำรวจ ไม่ได้แล้วพระเจ้า อยู่ดีก็มาตำแบบนี้มัน ไม่ใช่ครับ อ้าวอ้าว อยากมีเรื่องนี่หว่าคันนี้นะครับ จะมา แข่งอะไรกับรถผม เดี๋ยวถอยไปก่อน เจอคนใช่ไหมตรงเดิมนี่หว่า สงสัยเขาจะมาซื้อรถกันนะครับผมจะไปที่ เกิดนั่นแหละ งานขี่ปลาอย่างช้าๆ กดขี่เร็วไม่เป็นนะครับ โอ้ตำรวจไล่ล่าครับจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหจับไม่ได้จับไม่ทันสงสัย โอ้โหเจอคนวิ่ง สงสัยไม่มีรถเอ้ยไม่ใช่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิ่งเกิน เขาปั่นเร็วยังไงวะ โอ้ปั่นโคตรช้า สวัสดีคนนี้โอ้โหแลมโบก็มาผมไม่มีเงิน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ผมครับผม สวัสดีทั่วเซิร์ฟครับผมเป็นไงล่ะครับ มืออาชีพนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สมัครงานใหม่ก่อนนะครับผม เราทำงานอะไรดีครับ ขุดเหมืองไป สมัครงานขุดเหมืองนะครับผม ไปขุดเหมือง คลิปนี้ผมจะ เดี๋ยวคลิปขอคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมมาทำอาชีพขุดเหมืองให้ดูครับผม เราจะเกณฑ์คนดีไหมเนี่ย อ้าวทำไมมัน แหลกแหลก มา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เงียบครับผมเงียบก็วิ่งดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีงานตำรวจให้ผมทำเลยครับผมว่าจะเป็นตำรวจสักหน่อยเราสมัครยังไงผมก็ไม่รู้นะครับโอ้โหแลมโบต้องทักทายหน่อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
ครับสวัสดีครับ
เสียงกระตุก
ไม่มีคนมาถามว่า
คนมาถามผมนี่แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 เงียบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสื้อขาวครับ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะครับผม จะไม่ได้ยินนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แก๊งอะไรนี่ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ
Run.
อย่าเกียร์ ต่อยแล้วหนีนะครับ เป็นสเต็ปของโจรนักล่า โดนต่อยไปนัดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ สเต็ปจุ๊ครับ สเต็ปจุ๊ จู๊ก่อนครับ เราจู๊ก่อน เข้าไม่ได้ด้วย แล้วก็อยู่บริเวณนี้ครับ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ นี่คือบริเวณที่ปลอดภัย ดูหน้าเราสาหัสไปครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม มาไล่สวัสดี แล้วก็มาลองเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม เป็น GTA Roleplay นะครับผม นั่นแหละ GTA V Roleplay ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ถือว่ามาเอาฮาเฉยๆนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ เจอผมต่อยนัดหนึ่ง สงสัยจะแค้นหนักอยู่ครับคนนั้น อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงคนพูดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมต้องใส่ผมไปปรับอะไรไว้แน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะล่ะ บ๊ายบาย Let's go.
I'm like, hey, what's up?